กลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อนะคะใน Thailand Weekly ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ Weekly Mind ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่เดินหน้าสร้างความยั่งยืนในชุมชน ติดตามได้ใน Weekly Mind ค่ะ
Weekly Mind.
กองทุนชุมชนถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันครับ เพื่อการสร้างงาน สร้างอาชีพ แต่ใช่ว่าทุกอาชีพจะประสบความสำเร็จเสมอไป จนทำให้เกิดภาระหนี้สินหลายสัญญา กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จึงมีแนวทางในการลดภาระหนี้สินครัวเรือนหลายสัญญา ด้วยการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อเป็นการแก้ไขและปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนร่วมกันอย่างเป็นระบบพร้อมเสริมวินัยทางการเงิน จนนำไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามีอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างสมดุลครับ กับที่นี่ครับ ชุมชนบ้านส้มป่อย หมู่ 2 ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ
พ่อเบิ่งติล่ะกล้วยเฮาบ่เสียแฮงที่เฮาไปกู้เงินเขามาซื้อยาฉีดซื้อปุ๋ยเนาะ
มันก็งามอีหลีเนาะแม่เนาะแต่ว่าถ้าเฮานั่นไปยืมเงินมาตั้งหลายกองทุนมันสิไหวบ่ล่ะ
พ่อบ่ต้องเป็นกังวลดอกจังไดเฮาขายผลผลิตเฮาก็ได้เงินไปคืนกองทุนเขาอยู่แล้ว
เอาต่างซื้อกล้วยสวนเจ้า
คือได้น้อยแท้กล้วยบักงามคือให้น้อยแท้
โอ้ยกล้วยมันหลายเดี๋ยวนี้มันล้นตลาดมันกับบ่มีราคาให้ได้ซ้ำนั่นละ
ขออีกแน่อันนี้ไว้กู้เงินเขามาซื้อปุ๋ยซื้อยาได้นี่มันบ่มีเงินสิใช้หนี้เขาได้นี่มันบ่พอ
โอ้ยบ่ได้ดอกข่อยก็บ่ได้กำไรอิหยัง
บ่เป็นหยังเนาะแม่ เดี๋ยวจังค่อยหาวิธีแก้ไขอีก อ้าวค่อยๆเว้ากับเพิ่นเด้อมีหยังก็ค่อยๆไปกับเจ้าหน้าที่เพิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณประไพกับคุณนาลินมื้อนี้ครบสัญญาเงินกู้คุณประไพกับคุณนาลินสิมีเงินมาใส่หลายปานใดน้อครับ
โอ้ยพ่อผู้ใหญ่มื้อนี้ขอเลื่อนไปก่อนได้บ่ค่ะเพราะว่าสัญญาเงินกู้มันหลายสัญญาแหมค่ะบ่มีเงินสิมาใช้หนี้แหมค่ะ
อ้าวมื้อวานมื้อก่อนวาง2-3มื้อคุณประไพกับคุณนาลินขายของอะไรจังเยอะแยะเอาเงินไปใส่เบิดน้อครับ
โอ้ยพ่อผู้ใหญ่ขายของก็ได้หลายอยู่หรอก แต่ว่าปีนี้นี่สินค้าราคาก็ตกต่ำเงินที่ได้มากก็ใช้สิไปซื้อยาฉีดสารเคมีสงสัยปีนี้สิขาดทุนคักๆล่ะ
พี่ทั้งสองคนบ่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะคะ ทางศูนย์ของเรานะคะ ได้รวบรวมสัญญาการกู้ยืมของเราหลาย ๆ สัญญานะคะ มาบริหารเป็นสัญญาเดียวก็จะเกิดเป็น1ครัวเรือน1สัญญานะคะ เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ได้อย่างครอบคลุมค่ะ
คันซั้นก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพัฒนากรช่วยพวกเราแหน่เด้อค่ะ
จั่งใดมันก็เป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วนะคะ หนูก็อยากให้พี่ประไพลองมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เบิ่งนะคะ เพราะว่าทางศูนย์ของเรานะคะ ได้ส่งเสริม ให้ครอบครัวนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้พี่ก็จะได้ลดต้นทุนและก็บ่เป็นหนี้เป็นสินอีกอะค่ะ
ว่าซั้นพัฒนากรช่วยพวกเราแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไป เป็นให้ซอยเฮาและล่ะบัดนี้สบายใจได้
เรื่องราวของพี่ประภัยคำนันถือว่าเป็นแบบอย่างในการปรับเปลี่ยนชีวิตที่กรมการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนภายใต้การดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จนกลายเป็นการสร้างความสมดุลในชีวิต ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ครับ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะก็คืออีกหนึ่งภารกิจนะคะในการเดินหน้าสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อค่ะไปรับ